ค่ะหลังจากที่บ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงานแป้งมันสำปะหลังที่อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นค่ะได้เกิดพังทำให้ท่วมนาข้าวของชาวบ้านค่ะเป็นบริเวณกว้างรวมทั้งสุขภาพของชาวบ้านค่ะเริ่มมีปัญหาขณะเดียวกันค่ะทางหน่วยงานภาครัฐได้เร่งให้ความช่วยเหลือกับชาวบ้านแล้วค่ะ สภาพต้นข้าวของชาวนาบ้านบ่อแกตำบลขามป้อมอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นเปลี่ยนจากต้นข้าวที่เคยเขียวขจีเป็นสีขาวสลับสีเทาหลังถูกน้ำเสียกว่า ห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตรทะลักจากบ่อบำบัดน้ำเสียที่ใช้ทำไบโอแก๊สชีวมวลของโรงงานแป้งมันแก่นสิริสตาร์ทจำกัดลงสู่นาข้าวและบ่อน้ำสาธารณะที่ใช้เป็นน้ำดิบผลิตน้ำประปาหมู่บ้านทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก
การเสียหายข้าวเนี่ยเวลาตอนนี้มันก็ถึงเวลาจะเก็บเกี่ยวแล้วนะ ยังไม่ถึงหรอกแต่ว่ามันข้าวมันก็เริ่มตั้งท้องแล้ว ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าจะได้กินนะแต่มันไม่ได้กินแล้วแต่มันตายหมดแล้วถูกน้ำบำบัดนะ ถูกน้ำบ่อบำบัดนะน้ำเสียนะน้ำเน่าเหม็นเนี่ย ปลาก็ตายหมดหนองจันโทเนี่ยเนี่ยหนองติด หนองเนี่ย ครับ
ชาวบ้านเล่าว่าน้ำได้ไหลทะลักเข้าท่วมบริเวณนาข้าวตั้งแต่เที่ยงคืนวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาทำให้ข้าวที่เริ่มตั้งท้องได้รับความเสียหายอีกทั้งได้ส่งกลิ่นเหม็นเป็นบริเวณกว้างชาวบ้านเริ่มมีอาการปวดศีรษะอาเจียนและมีผื่นคันตามลำตัวจึงต้องไปพบแพทย์
เยียวยาทุกอย่าง แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าน้ำที่มันลงมาน่ะน้ำอะไรคุณอย่าไปลงนะไม่มีใครบอก อ่าก็คือนั่นแหละคือที่เรากลัวว่าทำไมคุณไม่บอกเรา แล้วคนแก่บ้านเราเนาะแกเห็นข้าวแกก็เสียดายแกก็ไปลงเอาหญ้าเอาอะไรขึ้นเขาก็มีผื่นคันกันอ่าก็คือไม่มีหน่วยงาน สาธารณสุขเข้ามาบอก ตอนนั้น หลังจากเกิดเหตุแต่เขาเพิ่งมาวันนี้เมื่อเช้านี้ไง อ่าก็คือไม่มีความจริงถ้ารู้อย่างนี้เขาก็ต้องมาบอกก่อนว่าอุ้ยคุณอย่าไปลงนะ บ่อแก๊สเขารู้ว่าเขาทำอะไรลงไปเขาต้องรู้สิว่าในน้ำมันมีอะไรแต่เขาไม่ยอมบอกชาวบ้านว่าคุณอย่าไปโดนน้ำ
นอกจากนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลขามป้อมอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นได้สั่งปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชั่วคราวเนื่องจากนักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนอยู่ในระหว่างช่วงชั้นอนุบาลที่ หนึ่งถึงสาม เริ่มมีอาการหายใจไม่ออกปวดศีรษะและบางคนถึงกับมีอาการหอบหืด ขณะนี้จังหวัดขอนแก่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งสำรวจพื้นที่ทางการเกษตรที่ได้รับความเสียหายพร้อมกับมีการเก็บตัวอย่างน้ำบริเวณดังกล่าวเพื่อส่งตรวจสอบหาสารพิษต่อไป ทีมข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่นรายงาน